สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนี่ครับมาเอาไส้กรอกครับ ส่งให้ลูกค้า ไส้กรอกนี่สั่งได้มีทุกวันครับ แต่ว่าเนื้อโคขุนกับหมูแดดเนี่ยต้องสั่งไว้ล่วงหน้า นี่ไปส่งให้ลูกค้ารอบวันพุธค่ะ นี่ มาเอาไส้กรอกไปแพ็คก่อน โอ้ยแดดดีๆเลยครับวันนี้ ไส้กรอกหมู เออสมุนไพรหอมกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรหวานนัวรสชาติเดียวกับเนื้อกับหมูแดด รสชาติเดียวกัน ของตูนก็คือทำสดใหม่ทุกวันครับไม่มีแบบค้างคืน หมูแดดเนื้อแดดเหมือนกันครับนอกจากว่าเนื้อถ้าเกิดออเดอร์เยอะมันทำไม่ทันจริงๆก็คือ มันก็ทำเสร็จภายในวันนั้นแหละครับแต่บางทีถ้าเกิดออเดอร์เยอะๆมันก็จะแบบว่าทำไม่ทันขนส่งก็มีก็จะส่งอีกวันหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่านานๆทีครับแต่ส่วนมากจะทัน ส่วนน้อยที่จะไม่ทัน ถ้าเกิดไม่ทันก็ตูนก็จะเลื่อนเป็นหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทำเสร็จส่งเลย ออเดอร์เข้ามาเยอะมากครับเนื้อโคขุนกับหมูแดดก็เยอะมากขอบคุณนะครับที่อุดหนุน ขอบคุณมากๆอ่ะ อ้าวนะครับอันนี้หมูฮะ หมูแดดเดียวนะเจ้าหัวออเดอร์เยอะมาก พี่พี่เล่บอกว่าวันนี้ไม่ทัน วันนี้ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันครบออเดอร์ทุกคนก็จะเลื่อนพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับทำวันนี้วันนี้ทันแค่ไหนก็ส่งเท่านั้นก่อนค่ะส่งถึงจะไล่ส่งคนที่แบบสั่งก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วว่าพรุ่งนี้ ก็ไล่ส่งไล่ส่งหมดเลยเพราะวันนี้มันไม่ทันนะพี่เล่เนาะไม่ทันขนส่งเนาะ
ใช่
เอาเท่าที่ส่งได้ก่อนครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอาจจะล่าช้าหนึ่งวันอะไรเงี้ยฮะ เพราะเราทำไม่ทัน วันไหนถ้าเกิดออเดอร์น้อยๆก็ทำทันอยู่ครับครั้งนี้มาแบบโอ้โหหมูแดดเดียวถล่มทลายมาก เป็นเมนูใหม่หมูแดดปกติจะเป็นมีแต่เนื้อโค เนื้อโคขุน โอ้ยเอาใจคนไม่กินเนื้อฮะ ขอแต่ลูกค้าอยากได้ครับ นี่วิธีการทำก็เหมือนกับเนื้อ เนี่ยอบเอาเพราะมันข้อดีก็คือมันจะไม่ เป็นลา
ไม่เป็นราเก็บได้นาน
เป็นชิ้นๆเลยทุกคนดูดูดูใกล้ๆ แบบเป็นบ้านเลยครับ รสชาติเป็นบ้าน
ลูกค้าก็ตกใจว่าทำอะไร
อ่า อันนี้ค่ะ อันนี้เนื้อกำลังตากกำลังทำเลยครับโอ้ตอนนี้ก็ บ่ายโมงจะจะจะบ่ายแล้วทุกคน ก็เนี่ยค่ะเหมือนที่ตูนบอกอ่ะอาจจะถ้าเกิดออเดอร์เยอะๆอาจจะทำไม่ทันก็ได้ทำวันต่อมาแต่ว่าสดใหม่เหมือนกันครับ นี่ อืม ยาวๆไปเลยฮะ ตูก็ทุกวันที่มีออเดอร์ตูก็จะลุ้นเนื้อแหละว่าจะได้เนื้อมาเยอะมาน้อยแค่ไหนลุ้นตลอดทุกคนก็ต้องลุ้นไปกับตูนนะใครที่สั่งก็ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อน <laughs>
แม่ค้าก็ยังลุ้นเลย
แม่ค้าก็ยังลุ้นเลยเนาะไม่ได้มาแบบง่ายๆฮะถ้าเกิดเนื้อนะแต่หมูว่าได้อยู่บ้านบ้านเราหมูเยอะ นะพี่เล่เนาะแต่หมูก็ราคาขึ้นนะคะปกติ หมูราคาขึ้น
เนื้อหมูเกือบเท่าเนื้อวัวแล้ว
อืม นี่อันนี้ของเราเนื้อโคขุนมันจะราคาสูงกว่าเนื้อวัวปกติครับ ของดีของจังหวัดสกลนครนี่กำลังตากเลย โอ้ รอบนี้ออเดอร์เยอะครับผลิตไม่ทันแล้วฮะ สนใจสั่งได้ครับติดต่อมาที่ใต้คอมเมนต์ครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์อันเดียวกันนะฮะ ทักมาเลย ฮ่าใกล้ได้แล้วเฮ้ย นี่ของลูกค้าวันรอบวันพุธเนี่ย ใครสนใจ ทักมาไว้เลยนะครับ แล้วก็รอแพ็คแล้วก็ส่ง ส่งเลย หมูแดดไส้กรอกหมูเนื้อโคขุน อือหือ ปึ๊ด อ้าวนี่ตากเพิ่มตากเพิ่ม ใครสนใจก็รีบทักมาเลยครับพรุ่งนี้ทันนะครับ นะฮะ น่ากินรอวันพฤหัสมีอีกนะครับ ปึ๊บ หรือใครดูคลิปหลังจากนี้ไปก็ทักมาสอบถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวตูนจะบอก อันนี้หมูแดดนะครับอันนี้สองขีด ถุงสองขีดครับ อันนี้ถุงสองขีด อันนี้ครึ่งกิโลครับเยอะมากเลยไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะ ตรงเดะครับเกินด้วย
ก็ต้องได้เอาไซส์อัน
นี่ฮะ แล้วก็แบบบ้านๆครับทุกคน
เก้าคูณ เนาะ
อืม
โล
บางทีถึงถุงถึงไปถุงอาจจะแฟบแล้วครับ <laughs> เยอะมากครับ
อันนี้มันมันถุงโลตัวเนี้ยเราต้องได้ซื้ออีกไซส์หนึ่ง
อ๋อ นี่ถุงโลนะอันนี้อันนี้ครึ่งโลนะครับคนแบบสั่งส่วนมากคนเขาจะสั่งแบบโลนึงครึ่งกิโลจะเยอะมากครับอันนี้นี่ฮะ หมูแดดเรา
นึกว่าเพิ่น นึกว่าเพิ่นยื่นให้เห่าแล้ว
กลัวแต่จะไม่ทันสุกไม่ทันนะครับบางที เสร็จไม่ทัน
สองคน
ถ้าเกิดสักสี่โมงก็ยังดีเนาะ
อืม
นี่ขนส่งมันนี่ไง นี่ เยอะนะครับ เอาไปชั่งดูได้เลย แล้วเนื้อเนื้อจ้าโหย
เอาลมก่อนนะ
เป่าก่อนเป่าก่อน ร้อน ติดมันด้วยนะจ๊ะติดมันเล็กน้อย เพราะว่าเนื้อโคขุนเขาต้องมีมันอยู่แล้วครับ ใครยังไม่เคยลองลิ้มชิมรสเนื้อโคขุนนะครับต้องลองนะครับเป็นเนื้อที่ ไม่เหนียว หอมอร่อย แดดครับหนึ่งกิโลสามถุง โอ้อันนี้หนึ่งกิโลนะครับโอ้ยเยอะมากคือแบบคุ้มมากครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ ไปชั่งดูได้เลยหนึ่งกิโลคือแบบ โอ้ยติดมันโอ้ยจิ้มข้าวเหนียวจ้ำข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวร้อนนะข้าวสวยร้อนๆนะ ฟินเฟอร์ เก็บได้เป็นเดือนๆครับในตู้เย็นไม่มีขึ้นราเพราะว่าเราอบเกาเหมือนที่ตูนบอก
สีจะค้ำๆหน่อย
อืมแต่ว่าสีมันจะเข้มขึ้นอันนี้เราทำเสร็จใหม่ๆมันก็จะออกสียังสี
แดง
แดงๆอยู่ครับพอไปมันจะสีออกคล้ำๆครับเป็นเป็นเนื้อเนาะ
ซื้อที่ไหนสีก็ค้ำ
ใช่สีคล้ำ
อะไรเนี่ย
อันนี้เราทำเสร็จใหม่ๆมันก็เลยจะออกแดงๆนี่ถุงละโล อืม อันนี้ถุงหนึ่งโลนะครับเยอะมากใหญ่มากครับ
เยอะจริง
เยอะมากใครสำหรับถุงหนึ่งกิโลนี่ เยอะจริงๆครับหนึ่งกิโล ครึ่งกิโล ผลิตไม่ทันเลยครับเดี๋ยวตุ้งก็จะไล่ก่อนว่าใครสั่งก่อนตุ้งก็จะส่งไปก่อนครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้
มีแต่ถุงแบบนี้นะ
โอเคครับใส่มาเลย
ครับ เอาเอาเอาใส่
ครับ อืมอืมอืม
ไปแกง
อ๋อ
แกงอ่อม
ใส่แกงอ่อมแซ่บค่ะ
ร้อยเบิดสุดยอด
สุดยอดนะครับใครเคยกิน
ใส่ผักใส่ผักอีเลิศ
โอ้ ตอนนี้ไข่มดแดงมีแต่แบบว่าเล็กๆนะครับ
ไข่มันแดงอันนี้เป้งมันลูกนี่
อ๋อตัวเป้ง
อ๋อให้ใครอยู่บ่จะใครลูกก็บอก
แม่เป้ง แม่ อ่าขอทายดูหน่อยครับนี่ไหน โอ้ยแม่เป้ง
อืม
เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
แกงขั่ว
หมอ
อืม
นี่ฮะ
แซ่บมัน
สดๆเลยครับเราต้อง ยายทำไมไม่อ้าไว้ล่ะมันจะเดินหนีใช่ไหมครับ
โอ้ยมันเดินหนี
<laughs>
เดินหนี
มันจะเดินหนีไป โอ้นี่ครับของแซ่บของอีสานแบบบ้านๆ ตลาด
มันบัดว่านี่มัน
เทศบาลดงมะไฟครับในปนิน
เราอันนี้ แอลจนจะขาดให้ไปกันนี่เอาเราไปเฮ้ย
นี่
แซ่บไปได้เลย
นี่ครับบรรยากาศ
ถ่ายให้หน่อยโอ้ยนี่นี่แตงโมนี่นะ
<laughs>
วันนี้ไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวถ่ายจะนี่นี่
อ๋อครับแตงโมนี่ฮะนี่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 กวางตุ้ง
เอามะขามอร่อยลงน้อยนี่มะขามอร่อย
สวยๆเลยกวางตุ้ง
ถ่ายไปให้หมดเอาไปให้โควิดกินมาเลย
โคเองเหรอวะยาย
จากกูเองค่ะแม่
มะขามมะขามเนี่ยมะขามด้วย
มะขามอร่อยเด้อมะขามเด้อ
มะขาม ซื้อไปให้น้องแพรวน้องแพรวอยากกินอะไรเปรี้ยวๆทุกคนช่วงนี้
เด้อมะขามเด้
เป็นแบบว่าเลือดลมไม่ค่อยดี
อ เอามาแล้วก็กินเหล้า
ขนมอะไรครับเนี่ย
สักหนุ่มเพิ่มมีหัวจักลูก
ไม่รู้จักว่าชื่ออะไรใช่ไหมครับก็ฝากขายเหรอ
อืม อืมของน้องสาว
โอ้แปลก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 ครับทุกคน
แซ่บแท้ๆได้
นี่แซ่บอีกแล้ว
<laughs>
แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ฮะ
ใช่ให้มันจบเลย
นี่คืออะไรครับนี่
นี่คือโง่น้อย
วัวน้อย
อืม
มัม
อืม
อ่ะไม่ไม่ใช่สิบบาทนะคะที่สิบบาทคือราคากล่องนะฮะ
กล่องหนึ่งสิบบาท
บักมี่ บักมี่บักมี่
เอาไหม ถ้ากระต้มมานี่ได้
เรียกแกงเลยครับ อืม
พี่เล็ก
แซ่บเลยครับนี่
อืม
เอาไปทีเดียวเลย อันนี้ปลาบวบน้อย เอาไป นึ่งนะครับ นี่ฮะ มีแบบสดๆเลย เนี่ยตลาดบ้านๆทุกคน เอาไปเรื่อยๆมีหมด ปลาไหล แม่น ปลาไหลครับปลาไหล เนี่ย อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
นี่บ่
จ้า
ปลาสะแงง
ปลาสะแงงไปแกง
จ้า
ปลาสะแงงทุกคนอันนี้ปลาขาวครับ
ปลาขาว
ปลาขาวนี่
ไปหมกไปแกงก็ได้
มีหมดทุกอย่างเห็ดกระด้างก็มีทุกคน มีหมดหอยเชอรี่ก็มี
หอยสลิก็มีค่ะ ราคาถูกด้วยค่ะ
นี่มาเลยฮะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ใครอยากมาเดินตลาดดงมะไฟ ไป
มะขามเปียกก็มีนะคะ
<laughs> มะขามเปียกก็มีนะคะ อู้หน่อไม้แมงดาสดๆทุกคน แมงดาสดๆเลย นี่ฮะ
ตายแล้วบ่เมา
ไหน ไม่
สดๆเลยอ่ะ นี่
ไปแน่หมดมัน
อืมเป็นๆเลยทุกคน งาเห็ดกระด้าง
หายใจเสียว
หนูก็มีนะครับหนูนาใช่ไหมครับ
จ้า
หนูนามีให้กินนะครับทุกคนช่วงนี้มีหนูนาด้วย มันเริ่มเริ่มแบบเป็นหน้าเขาเหรอครับหรือมีตลอด
อืมตลอดอยู่จ้า
อืมมีตลอดเอาไปผัดกะเพราทุกคนผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
ไปลาบไปแอกไปแกงครับได้หมด
มันเนื้อวัวนี่
มาน้องวัว
แป้งคือว่าปลาร้า
อ่า นี่ บรรยากาศ ของกินเยอะทุกคนยิ่งเย็นๆอย่างนี้ยิ่งเยอะ ห้าบาทสิบบาท
หมดแล้วบอก หมดแล้ว หมดแล้ว
มีปลาพร้อมนึ่งเลยฮะ เราจะเป็นชุดชุดชุด ครับ ทีนี้ช่วงนี้ผักกวางตุ้งเยอะมากฮะ นะคะ กุ้งยิ้มหน่อยครับ ยิ้มนะ คือคือง่วง <laughs> นี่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 ปิ้งกบปิ้งกบ เนี่ย อันนี้ดอกผักหวาน เอาไปทำอะไรกินครับ คิดว่าดอกสะเดา
ไปแกงค่ะ
เหมือนสะเดาเลยครับ เหมือนสะเดาน้อยๆอ่ะ เอาไปแกง
ดอกผักหวาน
ใครไม่เคยกินเอ็นมากินเอ็นตรงนี้นะคะ
อันนี้ อืม เอ็น
จะนายเราไปออก ยูทูบ ละตาย
<laughs> ด้วย กินอะไรจ๊ะ เออ กินข้าวกับกล้วย กินง่ายๆฮะ อร่อยเลย หนูเคยเห็นเขากินข้าวกับแตงโม
แก่แล้วมันกินแบบนี้แหละ
ไม่รู้จะกินอะไรใช่ไหมครับเบื่อ
นึกอยากกินกินแล้วมันอร่อย
อ่า นี่นี่นี่ หม่อนฮะหม่อนหม่อน ไข่มดแดงคือบะหมี่วันนี้ นี่ฮะ ข้าวโพดอบเนยหนึ่งแก้วครับ เดินมาเอา ที่นั่งคือดีแท้เหรอที่นั่ง
ดีอยู่นะได้อยู่นะ
<laughs>
มันรองรับน้ำหนักได้นี่ก็ได้อยู่นะพี่จูนนะ
นะ อืม ข้าวโพดอบเนยฮะ เจ้าเดียวในตลาดไหมเนี่ย
แต่มีสองเจ้านะหลังๆมาน่ะ
เหรอเดี๋ยวเราขายแข่งกับเจ้าที่สาม <laughs> เดินต่อครับ